ฟ้าร้องโครมครามเลยวันนี้ วันที่สิบหกพฤษภานะครับ ฝนตกแล้วครับกรุงเทพมหานคร ครับ สภาพอากาศ วันนี้นะครับ รายงาน สภาพอากาศไม้ชมกันครับ แถว ภาคอื่นๆก็ตกนะครับมีรายงานว่า ทุกพื้นที่ฝนจะตกนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้วนะครับกรมอุตุบอกนะครับนะครับ วันนี้เช้าวันที่ เที่ยงแล้วครับไม่ใช่เช้าแล้วครับ วันที่สิบหกนะครับครับ ตกเยอะเลยครับกรุงเทพมหานคร ให้ชมบรรยากาศครับ ฝนตกดีครับช่วงนี้ครับอากาศเย็นดีหน่อยครับ น่าจะตก ทุกๆพื้นที่นะครับใน ประเทศไทยนะครับทุกภาค เห็นสภาพอากาศ ตามที่เห็นในข่าวนะครับตกทุกที่ ครับ วันนี้ก็ชุ่มฉ่ำเลยครับ ตั้งแต่เช้ามามีเมฆครึ้มตลอดครับแล้วมาช่วงนี้ก็ช่วงเที่ยงก็ตกมาแล้วครับ ในพื้นที่กรุงเทพนะครับเขตพระนคร